อันนี้คือพระพุทธรูปตรงข้างหน้าวัดคลองเตยนอกนะคะ ท่านสวยมากเดี๋ยวพาไปข้างในค่ะ พาไปดูข้างในนะคะ เข้ามาในวัดแล้วนะคะ นี่ค่ะโบสถ์ ค่ะ โบสถ์เปิดด้วย นี่หลวงพ่อพุทธมหาลาโภนะคะ ข้างใน ไม่รู้ว่า <laughs> เข้าไปได้ไหม เดี๋ยวพาไปดู พาไปดู พาไปดูนะ หลวงพ่อพุทธมหาลาโภนะคะ พาไปดู พาไปดู นี่ค่ะ อย่างข้างในนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ นี่ เข้าทางนี้ดีกว่า ทางนี้มีคน เข้าทางนี้นะคะ ไปดูหลวงพ่อพุทธมหาลาโภกัน ค่ะ นี่นะคะ หลวงพ่อพุทธมหาลาโภไปดูนะคะ นะคะ หลวงพ่อพุทธมหาลาโภ สวยนะคะ จะให้ดู ให้ดู ให้ดู ให้ดูนะคะ เข้าไปใกล้ๆเลยเนาะ หลวงพ่อพุทธมหาลาโภ เห็นไหมเอ่ย ไม่สวยมาก สวยไหม จะไหว้เหมือนกันนะคะ หลวงพ่อ ขอพรหลวงพ่อได้นะคะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ค่ะ